สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ วิชาหลักบริหารธุรกิจนะครับ ถือว่าเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ในคลิปแรกนะครับ ผมได้ฝากคำถามให้พวกเรานะครับ ว่าการบริหารรัฐกิจกับการบริหารธุรกิจ ท่านคิดว่าการบริหารแบบไหนดีกว่ากันนะครับ ท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ว่าการบริหารงานภาครัฐ กับการบริหารงานภาคเอกชนเนี่ยท่านคิดว่าสิ่งไหนดีกว่ากัน เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไร ก่อนจะเข้าเนื้อหาในคลิปที่สองนะครับ ผมขออนุญาตทวนในครั้งที่แล้วนะครับว่าเราได้พูดถึงความหมายของการบริหารรัฐกิจ นั่นก็คือนะครับเป็นวิชาที่ว่าด้วย โครงสร้างอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐนะครับ รวมไปถึงนะครับความเหมือนและความต่างระหว่างการบริหารรัฐกิจกับการบริหารธุรกิจจำได้ไหมครับว่าเหมือนกี่อย่างต่างกี่อย่างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทวนให้นะครับ ความเหมือนและความต่างระหว่างการบริหารรัฐกิจกับการบริหารธุรกิจก็คือนะครับมีความเหมือนกันอยู่สามอย่างที่เหมือนกันนะครับ คือการบริหารงานในลักษณะที่เป็นกระบวนการนั่นก็คือ มีโครงสร้างมีการแบ่งแยกอำนาจหน้าที่ชัดเจนนะครับสำหรับภาครัฐและเอกชนเลย ตัวนี้จะเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงนะครับ อันที่สองมีลักษณะการทำงานร่วมกัน นั่นก็คือมีความสามัคคีในองค์กร มีความสามัคคีในหน่วยงาน เพื่ออะไรครับ เพื่อให้หน่วยงานทั้งภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับ เหมือนที่สามครับ การทำงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนนะครับ จะต้องปฏิบัติงานตามสภาวะแวดล้อมของแต่ละหน่วยงาน หน่วยงานแต่ละอย่างสภาวะแวดล้อมเนี่ยมีทั้งภายในและภายนอกนั่นนะครับนั่นแสดงว่าทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต้องทำงานตามลักษณะสภาพแวดล้อมของแต่ละหน่วยงานนะครับ นี่คือความเหมือนสามอย่างนะครับ มาดูความต่างนะครับ ความต่างมีอยู่แปดนะครับ เหมือนสามต่างแปดจำดีๆนะครับ เหมือนสามเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ ต่างแปดมีอะไรบ้างครับ ต่างแปดอันแรกคือวัตถุประสงค์ของการบริหารธุรกิจก็คือ แก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของประชาชน ส่วนวัตถุประสงค์ของการบริหารธุรกิจนั่นก็คือกำไรก็คือเงินนั่นเองนะครับ อันที่สองครับความรับผิดชอบที่ต่างกันนะครับ การบริหารธุรกิจก็คือรับผิดชอบต่อประชาชน การบริหารธุรกิจรับผิดชอบประชาชนนะครับ เพราะว่างบประมาณต่างๆ มาจากภาษีของประชาชน เพราะนั้นการทำงานของหน่วยงานภาครัฐต้องรับผิดชอบต่อประชาชน ส่วนการบริหารธุรกิจนะครับ ความรับผิดชอบคือรับผิดชอบต่อเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการนั่นเองนะครับ อันที่สามครับทุนแน่นอนนะครับ การบริหารงานรัฐกิจก็คือภาครัฐเนี่ยทุนมาจากไหน มาจากภาษีอากรของประชาชน แต่ถ้าเป็นการบริหารธุรกิจทุนมาจากไหน ทุนมาจากผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการนะครับ ต่างอันที่สี่ครับ การกำหนดราคาสินค้า หน่วยงานภาครัฐไม่มีราคาสินค้านะครับทำถนนตรงนี้ตั้งราคาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นการบริหารธุรกิจเอกชนสามารถตั้งราคาได้ ขึ้นอยู่กับลักษณะของผลิตภัณฑ์นะครับจำไว้ว่าความต่างอันที่สี่คือ การบริการภาครัฐไม่มีค่าบริการ ไม่มีราคา การทำงานของเอกชนมีราคาขึ้นอยู่กับต้นทุนและลักษณะของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ต่อมาครับอันที่ห้าคู่แข่งครับ ภาครัฐไม่มีคู่แข่ง มีเจ้าเดียวคนเดียวทำแบบเดียว ส่วนเอกชน หรือการบริหารธุรกิจมีคู่แข่งนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของผลิตภัณฑ์ เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผงซักฟอกซุปไก่สกัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับขึ้นอยู่กับคู่แข่งนั่นคือขึ้นอยู่กับลักษณะของผลิตภัณฑ์นั่นเองต่อมาครับอันที่หกการคงอยู่แน่นอนนะครับการบริหารธุรกิจคงอยู่ตลอดไปจนกว่าประเทศนั้นจะล่มสลายไปนั่นเขาเรียกว่าการคงอยู่แต่ถ้าเป็นการบริหารธุรกิจการคงอยู่ขึ้นอยู่กับผลประกอบการ ถ้าผลประกอบการดีคุณก็อยู่ได้ถ้าผลประกอบการไม่ดีก็เจ๊งไปนั่นคือเป็นการสิ้นสุดแล้วนะครับนี่คือความต่าง อันที่เจ็ดครับ การบริหารธุรกิจมีลักษณะเป็นระบบราชการก็คือทำตามนโยบายของรัฐที่ออกมา ส่วนการบริหารธุรกิจ ทำตามนโยบายของผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการนั่นเองนะครับสุดท้ายครับการบริหารธุรกิจใช้จ่ายตามภาษีของประชาชน ต้องทำให้ประชาชนพอใจส่วนการบริหารธุรกิจมีทุนมีค่าใช้จ่ายมาจากเจ้าของกิจการนั่นแสดงว่าผู้ประกอบการหรือบุคลากรในบริษัทนั้นต้องทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของเจ้าของกิจการนั่นเองนะครับเหมือนสามต่างแปดนะครับในคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องนี้นะครับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างการบริหารรัฐกิจกับศาสตร์สาขาต่างๆอันแรกนะครับเรามาดูความหมายกันก่อนนะครับการบริหารธุรกิจผมพูดในคลิปที่แล้วแล้วว่าหมายความว่าการทำงานของหน่วยงานภาครัฐรวมไปถึงโครงสร้างอำนาจหน้าที่ต่างๆที่หน่วยงานนั้นรับผิดชอบเช่นโรงพยาบาลหน้าที่รับผิดชอบคืออะไรครับรักษาผู้ป่วยสถานีตำรวจมีหน้าที่อะไรครับดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศทหารนะครับกรอบเขาคือดูแลความสงบเรียบร้อยพรมแดนชายแดนนั่นเองนะครับเพราะนั้นนะครับสรุปได้เลยว่าการบริหารธุรกิจมีความหมายว่า เป็นการทำงานของหน่วยงานภาครัฐซึ่งมีโครงสร้างอำนาจหน้าที่ชัดเจนเรามาเริ่มหัวข้อตรงนี้นะครับความสัมพันธ์ระหว่างการบริหารธุรกิจกับศาสตร์สาขาต่างๆศาสตร์แรกนะครับว่าด้วยการบริหารธุรกิจกับวิชาตรรกะวิทยาผมพูดแล้วนะครับการบริหารธุรกิจคือการทำงานของภาครัฐตรรกะวิทยาเป็นวิชาที่ว่าด้วยอะไรเป็นวิชาที่ว่าด้วยความจริงเหตุผลจำไว้นะครับตรรกะคือความจริงมีเหตุมีผลมีเหตุก็ต้องหาทางแก้ไขทีนี้นะครับมันมาสัมพันธ์อะไรกับการทำงานภาครัฐง่ายๆเลยนะครับง่ายๆน้ำท่วมเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่านั่นคือเหตุผลคืออะไรครับน้ำมันท่วมความจริงคืออะไรครับตัดต้นไม้น้ำมันท่วมการทำงานของภาครัฐทำยังไงในการแก้ไขปัญหาสร้างเขื่อนปลูกต้นไม้นั่นคือหมายความว่าการทำงานของภาครัฐต้องคำนึงถึงความเป็นจริงมีเหตุต้องมีผลตัดไม้และน้ำท่วมทำไงครับรัฐบาลหรือการงานภาครัฐเนี่ยก็นำเอาความจริงเหล่านั้นนำเอาเหตุผลเหล่านั้นมาทำไม มาทำเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำแก้ไขปัญหาน้ำท่วมรวมไปถึงกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งนี่คือความจริงหรือเขาเรียกว่าตรรกะวิทยานะครับนี่คือความสัมพันธ์แรกนะครับ วิชาที่สองนะครับ การบริหารรัฐกิจกับสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา ย้อนกลับไปนะครับ ในคลิปที่เป็นหลักรัฐศาสตร์นะครับ จะรู้เลยว่าคำว่าสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคืออะไร ศาสตร์นี้นะครับเป็นวิชาที่ว่าด้วยชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมต่างๆ ในแต่ละชุมชนในแต่ละสังคม สัมพันธ์ยังไงกับการบริหารธุรกิจ สัมพันธ์ก็คือนะครับ การทำงานของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนแล้วว่าในชุมชนนี้ในสังคมนี้เขามีชีวิตความเป็นอยู่แบบไหน เขามีวัฒนธรรมมีศาสนาแบบไหน คุณก็นำชีวิตความอยู่นั้น มาออกเป็นนโยบายเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง ตัวอย่างเดิมนะครับ ส่งเสริมในส่วนที่เขาทำได้ ส่งเสริมในส่วนที่เขาชอบ เช่น ส่งเสริมให้คนภาคเหนือ ซึ่งมีภูมิอากาศเย็นชื้น ปลูกผลไม้เมืองหนาว ส่งเสริมให้คนภาคใต้ ปลูกยาง ลักษณะอากาศเขาได้ ถ้าคุณไม่รู้เลยว่าสังคมความเป็นอยู่เขาเป็นยังไง ที่ผมพูดไปนะครับว่าส่งเสริมให้สายจังหวัดภาคใต้เลี้ยงหมูมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ นั่นคือในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ คุณต้องรู้แล้วว่าสังคมนี้ชุมชนนี้เขามีชีวิตความเป็นอยู่แบบไหน ถ้าคุณรู้แล้วการทำงานจะมีประสิทธิภาพนะครับ ต่อมาครับสาขาที่สามนะครับ การบริหารธุรกิจกับวิชาจิตวิทยา การบริหารธุรกิจก็คือทำงานของหน่วยงานภาครัฐ จิตวิทยาคือความเชื่อความชอบ ความศรัทธา การทำงานของหน่วยงานภาครัฐ คุณต้องรู้แล้วว่าชุมชนนี้เขามีความเชื่อความศรัทธาแบบไหน เพราะนั้นนะครับ เวลาออกนโยบายในการบริหารประเทศต่างๆเนี่ย ถ้าคุณรู้ว่าเขาเชื่อเขาชอบเขาก็ทำตาม แต่ว่าถ้าออกนโยบายปุ๊บเขาไม่เชื่อเขาไม่ชอบเขาก็ไม่ทำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นนะครับการบริหารงานภาครัฐจะให้เกิดประสิทธิภาพ คุณต้องคำนึงถึงความเชื่อความชอบของคนในแต่ละชุมชนนั้นๆได้นะครับ ต่อมาครับการบริหารรัฐกิจกับวิชาเศรษฐศาสตร์ ผมพูดแล้วนะครับในคลิปของหลักรัฐศาสตร์ วิชาเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่ว่าด้วยการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เหมือนกันนะครับการทำงานของภาครัฐ หรือการบริหารธุรกิจเนี่ยถ้าคุณไม่รู้เลยว่าคุณมีทรัพยากรเท่าไหร่ ทรัพยากรคืออะไรครับ คนเงิน วัสดุอุปกรณ์ เทคโนโลยี ถ้าคุณไม่รู้เลยว่าเรามีเศรษฐศาสตร์เท่าไหร่ก็คือทรัพยากรเนี่ยคุณจะบริหารงานไม่มีประสิทธิภาพ แต่ถ้าคุณรู้คุณมีคนอยู่เท่านี้ คุณมีเงินอยู่เท่านี้ คุณมีเทคโนโลยีอยู่นี้ มีทรัพยากรเท่านี้ คุณก็สามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยต้องคำนึงถึงหลักเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับจำให้ดีนะครับ มีคนตอบผมผิดเยอะมากนะครับว่าวิชาเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาว่าด้วยอะไร เศรษฐศาสตร์ว่าด้วยการใช้ทรัพยากรเนี่ยที่มีอยู่อย่างจำกัดทำไงก็ได้ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับต่อมาครับการบริหารรัฐกิจกับวิชารัฐศาสตร์ ตรงนี้ตรงกันเลยนะครับ บริหารรัฐกิจคือการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ รัฐศาสตร์คืออะไรครับ การเมืองการปกครอง สัมพันธ์อย่างนี้นะครับ รัฐศาสตร์ออกนโยบาย รัฐกิจนำนโยบายไปปฏิบัติ เพราะว่าเขาเป็นหน่วยงานภาครัฐ เขาเป็นข้าราชการนำนโยบายไปแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับ ต่อมาครับ การบริหารรัฐกิจกับนิติศาสตร์ง่ายมากตัวนี้ง่ายมาก นิติศาสตร์คืออะไร กฎหมาย การทำงานของหน่วยงานภาครัฐ คุณต้องคำนึงถึงและอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย ถ้าคุณทำผิดก็โดนลงโทษนะครับ ไม่มีข้อยกเว้นว่าคุณจะเป็นข้าราชการประจำข้าราชการการเมืองต่างๆ ยกอย่างเช่นนะครับ ผู้บริหารท้องถิ่นโดนจับมากมาย เพราะว่าทำงานโดยไม่คำนึงถึงข้อกฎหมาย ง่ายๆนะครับทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะหน่วยงานท้องถิ่นนะครับแต่ตอนนี้ดีขึ้นนะครับเพราะมีการตรวจสอบมากขึ้นถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับไม่มีนะครับไม่มีการตรวจสอบเลยเพราะนั้นส่อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันได้มากมายนะครับเพราะนั้นนะครับ การทำงานของหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าหน่วยงานไหนก็ตามนะครับคุณต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายเท่านั้นนะครับต่อมาครับสุดท้ายนะครับการบริหารรัฐกิจกับวิชาประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์นะครับคือวิชาที่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วในอดีตทั้งดีและไม่ดีเรานำมาปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการทำงานของเราความสำคัญก็คือการทำงานของหน่วยงานภาครัฐคุณควรดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วในอดีตถ้าเหตุการณ์ที่มันดีเรานำมาปรับใช้ถ้าเหตุการณ์ที่เขาทำไปแล้วเขาเคยทำแล้วไม่ดีเราก็ไม่ทำนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างการบริหารรัฐกิจกับประวัติศาสตร์นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างการบริหารรัฐกิจกับวิชาต่างๆมีทั้งตรรกะวิทยาจำดีนะครับตรรกะคือความจริงการใช้หลักเหตุผลมีเหตุต้องมีผลภาครัฐก็นำสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงแก้ไขหมายความว่าทำงานตามหลักความเป็นจริงนั่นเองนะครับต่อมาครับสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาก็คือชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละสังคมในแต่ละชุมชน ถ้าการทำงานภาครัฐไม่คำนึงถึงเรื่องเหล่านี้ว่าเขาอยู่ยังไงเขากินยังไงเขาเชื่อยังไงเขาศรัทธาอะไรคุณทำงานไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับต่อมาครับจิตวิทยาครับความเชื่อความชอบความรู้สึกทำอะไรก็ได้นะครับให้ประชาชนเกิดความเชื่อความชอบความรู้สึกนั่นก็คือทำอะไรก็ได้ที่มันแก้ปัญหาให้เขาถ้าแก้ปัญหาให้เขาได้เขาก็รักเขาก็พร้อมจะทำตามอย่างนี้เป็นต้นถ้าคุณไปทำงานปุ๊บคุณไม่ใส่ใจความเชื่อความชอบเขาเลยประชาชนในชุมชนนั้นไม่ให้ความร่วมมือการพัฒนาก็ไม่ต่อเนื่องแก้ไขปัญหาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมาครับเศรษฐศาสตร์พูดแล้วนะครับทรัพยากรมีเท่านี้ใช้ไงให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดและก็ต่อมาครับรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองก็คือนำนโยบายจากรัฐบาลนะครับการเมืองการปกครองนำนโยบายนั้นมาใช้เพราะว่าคุณเป็นข้าราชการคุณเป็นบุคลากรเป็นหน่วยงานของภาครัฐมีหน้าที่นำนโยบายที่ออกโดยผู้บริหารเนี่ยไปปฏิบัติปฏิบัติยังไงครับเพื่อแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนที่เกิดขึ้นทำไงก็ได้ให้ปัญหามันเกิดขึ้นในชุมชนนั้นในสังคมนั้นสามารถแก้ไขได้และมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมาครับนิติศาสตร์กฎหมายแน่นอนนะครับทำอะไรก็ช่างคุณมีสิทธิเสรีภาพเท่ากันหมดแต่คุณต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายกฎหมายจะเป็นตัวกำหนดให้พวกเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับจนสุดท้ายนะครับ ประวัติศาสตร์ก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วในอดีตนะครับนำมาปรับใช้สุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตทิ้งท้ายคำถามในคลิปนี้ว่าท่านคิดว่านิติศาสตร์หรือกฎหมายเนี่ยมีความสำคัญต่อการบริหารรัฐกิจหรือไม่ท่านสามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยนะครับตอบคำถามในใต้คลิปเลยและในคลิปต่อไปผมจะนำแนวคิดของผมว่าผมมีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับคำถามที่ผมถามพวกเราไปนะครับในคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงนี้ครับสวัสดีครับ